สวัสดีทุกคนมื้อนี้ผมส่องบ่าวลาวบ้านบก สวัสดีแม่นเอาอันความเดินทางเนาะ จากบ้านอ่าคำแสนไซเนาะหรือว่าเฮามาแต่บ้านบกเพิ่นเดี๋ยวนี้ฮอดบ้านคำแสนไซแล้วเนาะ เขาจะเดินทางไปสวรรค์เลยเนาะพระมื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันจันทร์เนาะเขาต้องไปโรงเรียนให้ทันเนาะ ซึ่งตอนนี้แม่น เจ็ดโมงสิบเก้านาทีเนาะซึ่งโรงเรียนเอาเข้านี่แปดโมงศูนย์เนาะ มาลุ้นนำกันเนาะว่าเขาสิไปทันบ่เนาะแต่ตอนนี้กำลังอัดสปีดเต็มร้อยเลยเนาะ อากาศก็ค่อนข้างหนาวเนาะขี่ไว้จนจะแข็งเนาะ เสื้อก็ใส่หลายโตเอาบ่อยู่เนาะ ถือว่าหนาวสมควรเนาะ เสื้อมื้อนี้นุ่งมาสี่ชั้นยังบ่ <laughs> ยังบ่อุ่นเนาะ มาพี่น้องมาลุ้นนำกันเนาะว่าเขาสิไปทันหรือบ่เนาะ ตอนนี้มันเจ็ดโมงเช้าแล้วเนาะบัดนี้เนาะ เหลืออีกสี่สิบเก้ากิโลเมตรเนาะพี่น้อง หรือว่าห้าสิบเนาะ ถ้าเขาขี่ห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ เหลือหนึ่งชั่วโมงหนึ่งเนาะถ้าเขาขี่ร้อยก็เหลืออยู่สามสิบนาทีเนาะ แต่ตอนนี้เขาขี่เท่าไหร่ขี่เก้าสิบ มันก็ ตกอยู่สี่สิบนาทีเศษๆเนาะ สามสิบนาทีปลาย งัวก็ควมอันนั่นเนาะ เขาออกจากคอกว่าทำนี้เนาะผมกำลังปล่อยงัวเนาะทำนี้เนาะ อย่างอันตรายเนี่ยเนาะยามเช้า โอเคเนาะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเจ็ดโมงสามสิบสามเนาะเขามาฮอด บ้านหลักสามสิบห้าเนาะเขาเติมน้ำมันแล้วเนาะก็เดินทางต่อเนาะวันนี้ ถ้าว่าอยู่นี่เจ็ดโมงสามสิบสามเนาะเขาเคยเดินทางไวสุดก็เป็นสิบเก้านาทีเนาะฉัน ใจราคาสิบห้าหาสวรรค์เนาะ แต่ว่าเมื่อมื้อนี้เขาสิอันขี่ได้ไวสัปใดเนาะ เบิ่งกันก่อนเลยเนาะพี่น้อง โอเคทุกคนตอนนี้แม่นเฮามาฮอดบ้านโชคแล้วเนาะซึ่งเฮาใช้เวลาจากบ้านหลักสามสิบห้าหาบ้านโชคนี่ก็ ตอนนี้อัน เจ็ดโมงสี่สิบเก้านาทีเนาะเฮาออกจากหลักสามสิบห้าก็สามสิบสาม เจ็ดโมงสามสิบสามนาที ซึ่งผ่านมาแล้วก็ประมาณ สิบกว่านาทีเลยเนาะ สิบ สิบเท่าไหร่วะสิบ สิบหกนาที ซึ่งวันชอบก็กำลังจราจรแออัดนิดนึงเนาะเพราะว่าเพิ่นมี <laughs> เขาโรงเรียนแล้วก็บ้านเพิ่นก็ใหญ่เนาะแคมทาง ซื้อของอยู่ของกินเนาะขายทุกอย่างทุกอย่างเนาะเพิ่นขายเครื่องนี่เนาะร้านเพิ่นเพิ่น ก็บ่แปลกเนาะ เพิ่นว่าเป็นเมืองน้อยเนาะบ้านชอก เนาะทุกคนเฮาก็ฮอด บ้านใกล้สิฮอดบ้านนาเซ็งอยู่เนาะ ตอนนั้นนี่ก็แฟนเป็นโรงเรียนนั่น กฎหมายเนาะ เนาะโรงเรียนกฎหมาย เฮาก็จะเข้าแวะมื้อเฮือนแล้วก็เปลี่ยนเครื่องหน่อยหนึงแล้วก็ออกมาเนาะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็แม่นเฮาพร้อม ขับรถไปโรงเรียนเนาะซึ่งเฮาออกจากเฮือนเนาะเปลี่ยนเครื่องแล้วกี้นี่เนาะ ซึ่งโรงเรียนเฮาหาเฮือนนี่ก็ประมาณอยู่สี่กิโลเมตรเนาะ สี่ก็บ่อยากฮอดไปเดี๋ยวเลยสามไปเฮาเฮาเดินทางก็ขับรถบ่หลายก็หกนาทีเนาะ ถ้ารถหลายก็เป็นสิบพู้นแหล้ว ครับอยู่ในตัวเมืองเฮาก็บ่อยากขี่ไวเนาะมันแออัดเนาะถนนมันอุบัติเหตุ ค่อนข้างมี เสี่ยงเนาะบ่คืออยู่ นอกเมืองเนาะหรือว่าชานเมือง แต่ก็อยากค่อยไปค่อยมาเนี่ยเนาะก็บ่อยากให้ฟ้าวปานใด ยังนิ่งแท้ นี่รถ ตำรวจ ปกส เนาะรถติดแออัด เออรถคันนี้บ่แม่นรถเราเห็นตอนนั้นบ่จักเนาะ แม่นแล้วเนาะ ตอนว่าเราสิมาสวรรค์เราเห็นมันจอดอยู่พู้น เขาเจ้ามาเอาน้ำ เนาะใกล้สิฮอดแล้วเนาะอันนี้ก็แม่นโรงหมอเนาะพี่น้อง เนาะนักเรียนก็พร้อม ไป เรียบร้อย
เอามือบ่ได้เด้อเอามือบ่ได้มันเอาเลย
เนาะเอามาโรงเรียน พอแต่ได้จับมือย่างไปนำกันบ่มีกระเจเด้อ เข้าห้องก็บ่ได้